สวัสดีครับ วันนี้นะครับแอดมายืนบริเวณ โค้งบ้านโป่งนะครับ กับบรรยากาศยามเช้านะครับ เดี๋ยวจะมีขบวน ด่วนที่ สี่สิบสี่ นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานีไปทางบางบำหรุนะครับ จะมาผ่านบริเวณโค้งแห่งนี้นะครับ ก่อนจะผ่านโค้งแห่งนี้นะครับ ขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ ต้องจอดรับส่งผู้โดยสาร ทางด้านนู้นนะครับ สถานีรถไฟบ้านโป่งนะครับ ห่างจากที่แอดยืนประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ครับ วันนี้แอดมายืนบริเวณ หน้าโรงเรียนสารสิทธิ์นะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับที่ โค้งบ้านโป่งนะครับ เดี๋ยวเรามาชมขบวน ด่วนพิเศษ ที่ สี่สิบสี่ นะครับ ต้นทางสุราษฎร์ธานี ไปทางบางบำหรุนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับกำลัง ลากเครื่องกั้นนะครับ เพื่อจะกั้นบริเวณจุดตัดทางรถไฟนะครับ ทางด้านเหนือของ สถานีบ้านโป่งนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ ยามเช้านะครับที่ ย่านสถานีบ้านโป่ง ที่เพื่อนๆเห็นนะครับ นั่นคือวัดดอนตูมนะครับ ทางรถไฟก็จะเข้าโค้งบริเวณหลังวัดนะครับ ทางด้านหลังวัดนะครับ ก็จะมีทางรถไฟที่แยกไป สายกาญจนบุรีนะครับ ที่ แยกออกจากทางประธานสายใต้นะครับ นี่ครับบรรยากาศยามเช้านะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบนะครับ มีเสียงนกด้วยนะครับ วันนี้เสียงนกกระเหว่านะฮะ ครับตอนนี้ ขบวนด่วนพิเศษ ที่ สี่สิบสี่ นะครับ กำลังจะเคลื่อนตัวออกจากสถานีบ้านโป่ง สำหรับขบวนด่วนพิเศษที่ สี่สิบสี่ นะครับ เป็นรถดีเซลรางนะครับ ขนาด สามร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับ ต่อคันนะครับ เราจะมาดูกันว่าวันนี้พ่วงกันมากี่คันนะครับ
นะครับออกจากนี้บ้านโป่งไปแล้วจะอยู่รับส่งไปสถานี นครปฐมศาลายาเป็นสถานีบางต่อไปครับ
สำหรับเจ้าขบวนด่วนที่ สี่สี่ นะครับ ก็ถือว่าเป็น ดีเซลรางที่มีความคล่องตัวนะครับ วันนี้พ่วงกันมา สาม คันนะครับ คันละ สามร้อยห้าสิบ แรงม้า รวมกันแล้วก็ หนึ่งพัน กับ ห้าสิบ แรงม้านะครับ กำลังผ่าน โค้งบ้านโป่งนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม ซับสไครบ์ สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีนะครับ